บ่ถือ
ป้าค่ะมืดปืดตายังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยจนได้ต่อคลิปสอง
ป้าเฮ็ดจังได๋
กินยังเกาะนะ
ครับ มัน แล้วแต่ใจนะ
เอาป้าไว้ให้แล้วลูก เอาให้ป้าต่วนมาก้อยแจ่วเด้อ
อะไรยังไง
บอกมันแล้ว
ใจกินหัว
ไปกันคือกันหรือวะ อ๋อมันสามย่อเพิ่น
คนก็หอกบ่หลอนทางหลัง
สี่ขาบ่นั่นน่ะ
เลิบเสิบอยู่
เนี่ยยังสี่ขากับพันสี่คน
สี่ขากับสี่คนบ่ต้องแล
ขาหน้าขาหลัง
เก่าแล้วขนาด
เอาขาหลังเลย
คันเจ้าคาลังเฮาก็สิคาลังคือกันนั่นแหละ
เขาบ่สิอยากได้ขาหน้า
ห่วย ชิบขาหนามันยังสู่คาลังบ่ได้เด้เขาอ่ะ
ขาหน้าบ่โถขาหลัง
โอ้ย
อย่าไปจับมันเลยนะ
อย่าเบิ่ง
ชิบขาหนามันยังสู่คาลังบ่ได้เฮ้อ
บ่แม่น คันผู้เอาขาหน้ากะเฮ็ดซี้นซี้ตรงๆ เฮ้ย
บ่ บ่ พันรถ
อะไรเกาะ
นี่นะผ้านี่
อัน
บ้านไผเนาะ ผู้ใดเนาะ เอาเมียเอาผัวเนาะ บ้านเฮาได้ยินอยู่ได๋
แก่งนกเขาเนาะ ได้ยินแต่ชื่อ
เออ ได้ยินไผ
บ่ มันเป็นชื่อบ้านเก่าเขา แก่งนกเขา มันมีชื่อบ้านใหม่เขาอยู่ว่ะ
ก็แม่บังคับหั้นเด้ มันมีผัวอยู่
เออ
เออ แต่มันชื่อบ้านเก่าเขา บ้านแก่งนกเขานะ เออ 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 เออ
บ่หินแตกเขาบ่ได้
สะหวันนะเขตนี่
บ่หินข้อหินแตกนี่บ่
นี่แหละ หินข้อหินแตกก็ทางพี้แหละ
หินข้อก็อยู่ใต้
ขึ้นทางพี้บ่
เออ หินข้อหินแตก
เขาว่าทางลงท่าประซุมเขาบ่
เออ คัน
เอ้า ก็ไปท่าประซุมนี่นะนี่
ลงพี้ คันว่าหินข้อหินแตกนะเว้ย
เออ ฮะ เอาบ่เฮ้ย
ว่ากินหมดทุกคนแล้วกันกินนั่นน่ะ
เออ เบิดก็ลงไปเอา กินเบิดเอามา
อะไรใหม่เลย
มันยังมันอะนะ
แล้วจะเอาซี้นขามันให้ไปกิน
ให้สันมันอะ
นี่
สันไปสันเลยแก
แกะเลยเด้ สันโถยัง
แกะแล้วบ่
เอาบ่เฮ้ย ก่อนจะลงไปเอา
มาโลด กินนำกันนี่
แต่จะได้ย่างตับอยู่นะ
โอ้ย ก็บ่ได้ว่าสิกินนี่แหละเนาะ
นี่เดี๋ยวสัน
สันเลยนะ
แซ่บบ่
มันหีมันอะไร
เอา
สัน
กินแล้ว แล้วก็แล้วลงไปแล้วก็ยังแต่ซี้นหมูแล้วก็หาบ่ได้อุ่น
เจ้าสิกินหยัง
เออ แล้วเขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นบ้านดงหมากมี่จังซี่นะเนาะ
บ้านเลย
อันนั้นก็คือ เออ อันนั้นก็ เออ เออ เขาเปลี่ยนชื่อใหม่จังซั่นเลยเฒ่า
ไปกินตาม
เออ อันนี้ก็บ้านแก่งนกเขา เขาเจ้าก็เปลี่ยนชื่อใหม่
เอ้า บีมันก็มีได้นะเธอ
ใส่แล้วนี่
ก้อยแจ่วมาใส่อย่างดี อ่ะ แม่เจ๊ต่วนซอยจุ
เอ้ย กู
เจ้าใส่เบิดบ่
บ่ได้ บ่ได้ใส่เบิดได้
ปั่นเอาแล้ว
ใส่สองหยด
ปั่นสี่คนโลด
บ่ได้ บ่ได้เอาแล้วกู เพี้ยเพี้ยกูก็มี
ดีนะ โอ้ เมื่อ
เพี้ยงัวก็ยัง
อยากได้นะ
เพี้ยกูก็ยัง มันก็คมคือกันเพี้ยนะ
ใส่มะนาวแท้บ่ อันนี้บ่
เอาแล้ว
เจ้าสิเอาบ่ เจ้าเอาแล้วเนาะ
อันนี้นะ ควายบ่าวบอยเด้อพี่น้อง อันนี้นะ
ยังมีอยู่
ควายบ่าวบอย
ยัง
น่ะ
คนมันหั่นนะ
บอกแขกแล้ว
ออกฮอดบ่เบิดซ้ำ
ใส่เกลืออยู่สิบินะ
บ่
กระถิ่มไปนั่น
มันบ่แซ่บเฮ็ดอยู่
โอ้
กินบ่ตัวนั้นน่ะบ่แซ่บเข้ม
เอาเลยมันใช้ลายเนาะ
มันได้ใส่หลายเนาะ
บ่คันแม่นนั่น ต้องใส่ขนอรสดี
นั่นแหละนั่นแหละมันน่ะบ่ได้เอามีดช่ำ
ดึงก็บ่ ถอยดี
โอ้ย
ข่อยเนี่ยข่อยมักเด้องัวควายน้อยงัวน้อย โทษนะ ถึงไปพอน่ะผู้บ้าน
เอา คนในร้านกูบอกให้สู้โลด
ผู้บ้านเลิศหรือผู้บ้านปั่นนี่แหละสองคนนี่ผู้ใดผู้หนึ่ง
เดี๋ยวบัดช่อง
ถ้าผู้บ้านปั่นไปกับผู้หนึ่งอยู่ไปเบิดสองพระสิอยู่
โอ้มียังวัด
โอ้ยถ้าเบิ่ง
บ่แล้วมันเข้าทางนี้ได้เฮ้ย เดี๋ยวไปเห็นนะผมบ้านปั้นนะบ่มันบ่แม่นผมบ้านบ้านนโมง
โอ้ยเออผู้บ้านแม่นเลย
ปลาตัวจูตับขันคาโค้งแล้วบ่นี่นะ
เขาบ่แม่นเขาบ้านอากาศเนาะ
จะว่าเขาจะบอกไปกินดอง
บ้านนาบ่อเนาะ ตรงบ้านนาบ่อ
มันฉีดง่ายไงอ้ายเป็นไง
มันระบอกแล้วบ้านเขา
จักสิไปแน่เนาะ
เขาบ้านนาบ่อ
จัก
ไปกูก็สิไปเองกูดอก บ่ได้ว่าเดี๋ยวกูสิไปหาสอนไผ่
เงินกูก็มีใส่น้ำมัน
โอ้ยบ่จำเป็นต้องมาใส่น้ำมันกู
บ่ได้สอกู
อืม
มันกูก็มีรถนะแม่นบ่
อืม
เชิญไปโลดซะนะ <laughs> เชิญไปโลด <laughs>
เห็นบ่
ต่วนซะบ่เป็นตากินแท้บัดนี้ต่วน
อืม
กูก็อยากเด้อพะว่าติ
คันอันนี้
บ่คันกูบ่อั่น
กินบ่ได้ดอก
ที่บอกพ่อบักวิน
งดเนื้อสัตว์นะกู
มันคลำ
อืม
แกงกะทิมึงมากินมื้อนี้งัวไฟ
อ๋อนี่ตอนนี้
ป่วยไฟ
รามันนี่
ลาได้บ่ได้จังเอา
คันกูอั่นคันไขมันกูบ่ขึ้นกูกินเสยได้นี่
เอา ใส่ขยะอันนี้
อืม
นึกย่างเต็มเลย โอ้มันเถือตาแท้นี่นะไม่ยัง
เป็นมากระเดา เสียตาคุณเลือดจุด
เออไม่กระดาวมันอยู่แล้วเนาะ
อืม
อะไรซะมะนาวแต่บ่สั่นก็หัวใจเป็นเกือบๆ
อืม จะได้ตากแห้งแล้วกูนี่
โอ้ย คือฮ้อนแท้ท่านี่นะ
อ้าว
เออ
โอ้ย
แม่นอยู่ได้ พี่มายืนอยู่พี่ สิบ่หนาวปานใด
มี ใจ ต้องวันนี้
ปานนั้นก็อาบ
7 มื้อมื้อที่8กูจังแม่นทุย
ถือวันจันทร์พอดี
อืม
แม่นบ่เฒ่า
เออที่หกที่หกวันที่หก
แล้วเจ้า
โอ้14 มื้อแล้วมื้อที่4กูแล้วจังแม่น
กูมีหยังในมือนี่นะ
เออมันก็ตายมันชินดับข้างนอกมันก็เนาะ
เอา ปันเลือกเนาะ
ถ้วยมันจะออกมันกินได้เฮ้ย
เนาะ
ถ้าบ่กิน8 ก็กิน7กิน7กินเพ่ง
งัวก็คือกัน ข่อยมาสังเกตงัวก่อนนะคันบ่เจ็ดคำก็แปดคำแล้ว
อันนี้กระดูกมันจะมาต้มให้
น้อยเบิ่งดูหั่น
มาเลยดู
นั่นน่ะ ปอดมันน่ะพุงมันน่ะ
กระดูกมันนี่ กระดูกมันนี่จะต้มมา
เอาไปด่านไปอบนะแม่
อยากไปอบที่ไหน
อ้าวมากินกินแล้วหลังก็แล้ว
นี่น่ะ
เอา โอ้ยสบายดีพี่น้อง
เขาบ่เฒ่านี่
หนาว
เจ้ากระดูก
มามามา อ๋อกูจะมาต้มให้มามันให้คนกูจะมาให้มาหน่อยกู
เออซอยเบิ่งก็ได้นี่
ล้างมือก่อน
ต้มใส่หม้อเมี่ยนตลอด เมี่ยนให้มันน้ำยามัน
นี่จะไปเห็นยังกับตัว
ต้มให้มาเนาะ
มันเป็นอะไร
<laughs> ควันบ่ลมบ่ได้ต้นบ่ต้นกระเดาเนาะ
มันเสียตา
โอ้ย
อัดหัวตามันบ่อยู่บ่
ต้นกระดาต้น
ก็มันแซ่บ
มาสิช่วยตะไคร้
อิหยัง
อยู่บ่
ซอยเบิ่งก่อน
อิหยังมันอะนะ มากระโด
เอาออกมาที่ไปคั่ว จวด
อีหยังมัน
กูอยากนำเด้เหรอแม่
กูอยากกูหังบ่กินเนาะ
กินข้าวโค้งแต่เขาจะกินซุปแต่
ช่วยคนดังคนหนึ่ง
กินซุกเขาเจ้าจีตัวน่ะบ่สุก
ป้าเลยนะ
ในไสสะอันนั้นมันน่ะ บ่แล้วอันเขาจะเอิ้นว่าอิหยังมันก็มัก3,000หรือมันน่ะมันอยู่ในไสมันมีอยู่บ่มันน้อยมันบ่มีบ่
นี่อยู่มัน
จะดำสวยจับร้อย ส่วนผู้หยานพีเนี่ยจะจดจะจ่อนะซู
ไปไหนเอาน่ะ
หมูเปล่าไปใช้ใจเย็นๆ
ถ้าพูดนี่
สีเหรอวะ
หาพูดบ่ซินเด้
500พี่น้อง
หึไปใจเมื่อลุกลุกลุก
เรียนว่ายามกูมีและยามบ่มีแล้วก็บ่กินใจ
พูด500พี่น้องว่าซั่น
ควาย2,000
อืม
เกี่ยวกับผักซุป
ใส่ข้าวร้อนหรือจะใส่ข้าวเคี้ยว
ไงเรา
บ้าน
มาเถอะแซ่บบ่
บ้านโพนท่านนะเนาะเขาเฮ็ดนานะ
อยากน้ำค้างแล้วนะ
เบิดขีบ
แซ่บได้ชูหอม
คือน้ำลายแจมเงียบ
แซ่บไหม
อ้าว
คือน้ำลายเงียบเงียบ
มุกมืดนี่แล้ว
กินยังก็ได้
เขากินผักเขา
กินอิ่มเนาะ
พี่โป้งมึง
เมื่อกับพี่โพงสิขึ้นรถนับอีกกับบ่จักค่ะเดึกดื่นกับบ่เมื่อข้าแต่มากิน
เดี๋ยวว่าซื้อ
ปะถือกินซีอินน้ำอีกอ้าว
ตัวมึงขามไปมึงก็เจอเลยด่านแรกนะแม่ซาร่านะ
นั่นแหละ
นั่ง
ถ้าจะมีตาราง
ตาสวดโลนๆอยู่บ่
มันเป็นตะยะตะกี้คือบ่เป็น
ขนาดหย่อนแข่งแล้วมึงยา
ที่เก่ามันบ่เป็นตะยะในครัวนี่ มันจะมีศาลา
ชลาหน่อยว่ะ
มันจะจืด
อืม
กุมารทองเราอยู่นะหันนะ
เจอตามบัน
ซาคอนมันคือบ่เห็นย่านต่วน
มันหรือจี้
มาแล้ว
โอ้ยแต่บ้าสักว่า
จี้ตัวจะเอาให้เจ้าไป
ชวนอยู่กูเธอใครรู้เนาะ
ซอยมึงรู้สามมัน ยังมาซอย
จักมันเกิดจากงานมันจะเสียพี่น้องเราก็บ่ฮู้เนาะ ก็คิดว่ามันสิออกมาสมบูรณ์ ไม่ได้ว่าเป็นจังซี่
โอ้ยเห็นก้นเลย
3,000หรือบ่
น้ำมันลึก อันตัวเขากินดีไปเลย
จำผา
ยังบ่ทันมีพยาธิดอกเฮ้ย
สนิทกันเนาะ
ขนาดเขาไปส่งมันก็ยังเห็นดึกดักอย่างแล้ว
เอ้ามึงก็เห็นคือกันติตวน
กูก็เห็นกูจังว่าโอ้ยอยากกินดิบเด้อทุกคน
ใครแน่พี่ถาม
ขอโทษเด้อเขาล้างจนสะอาดนะเฮ้ยไปส่งมันก็ยังเห็นเลย
โอ้ยมันกับพยาธิมันมีเบิดทุกอย่าง
อันพยาธิเส้นด้าย แบบ มันไส้หั้นเด้ ให้เปิดได้ใส่กดสูเด้นี่
เอาตัวนี้จู
เปิดได้นะเปิดน้ำนะบ่นี่
บ่สุกเด้นี่นะ
บ่อย
ตัวนี้น่ะกูเบิ่ง
แซ่บอยู่ถ้าตวน สุดยอดบ่
มันก็แซ่บมันก็มัน
เกี่ยวจะบี้ครับ
เนาะตะวัน มันมันได้ควายน้อยนะ
มันอยู่ไหน
ไปจะเอาไปเชื่องไว้ตับ
มันบ่ได้ตายในอันท้องแม่มันดอกพี่น้องมันออกมา
ออกมาแล้วมันจังตาย
กูเกี่ยวไปหาทางไหนมาพี่นี่ หันไปเออมันบ่
เอาเอาถ้าตวนเอาบ่ดูตับมันน่ะ
มี มีบุญมีงานเมื่อก่อนนะเนาะ เวลาเขาจะเอาขางัวขาควายแบบว่า
หืม
บางคน
เอาให้เจ้าน่ะกิน
มันสุกเสริญหั้นเด้พี่น้องก็ขาควายแม่ม่านแบบนี้ขางัวแม่ม่านแบบนี้ ก็เอาลูกงัวอะไรอยู่ในท้อง มาต้มกิน
ใช่มันจะให้กระจี้เพื่อได้ตับ
น้ำลายกูแตกเลยสู
เนาะ <laughs> บ่เฒ่าเอ้ย
อยากกินน้ำสู
ตายแล้วเฮาก็อื้นน้ำลายเบิดจะไปกระทังเลย โพดแล้วได้นี่
แซ่บได้เพราะว่าเราก็เคยกินหั้นเด้
มันหอมเลย
นั่น
มันบ่ได้คาวเลย
ทั้งอยากนะยากค่ะก้าวว่าคันกินน่ะมันสิอื้นลงอยู่บ่หั่นแหละ
บ่อยาก
มันบ่ได้คาว
เฮาแบบว่าพวกเนื้ออันนี้นะเฮางดซะก่อน บ่ทันอยากอันนี้
เอาอีกแล้วทางนั้นจักอีหยัง
เอาคือเย็น
เจียวบ่จะแซ่บตุ้ยเอ้ย
ซุปเปอร์แบ่งกันติตวนเดี๋ยวนี้บ่
บ่ห้ามแบ่ง
โอ้ย กินให้อิ่มซะก่อน
อ่ะแบ่งจังสิลงมาต่อบ่ไหวแล้ว น้ำลายเบิดโอหนึ่งเลย
กิน
บ่มันอื่นบ่ลง อยากซื่อๆมันอื่นบ่ลง แบ่งพูดบาดนี่พี่น้อง
โอ้ก็ตีนมันน่ะ
ให้เอาตีนใส่ละดู
เนี่ยตีนตัวนี้ก็มีนะเอาออกนะแม่เนี่ยมาสีขยาอยู่นี่
โอ้เท้าโลดตีนน่ะ
เอาไปนะแม่ดู
ใช้โลดตัวได้ก็ได้ใช้โลดตัวได้ก็
เอามาใส่นี่ใส่กระซ้ำ ตีนมันยังเอามาใส่
เอาบีลงมาอยู่
เอามาดีนะ
น้ำ
อันนี้ก็
ยางตรงขึ้นมา
อันนี้ก็กินจนนั่นซี้นติดหัวมันก็อยากโพดอยากยังอยู่ <laughs> เจ้านั่นแหละ
นี่ตอนไหน
ตีนที่ทัวมึงตอนไหน
ว่ามันซีดโอ้ย
บ่
กูละงึดอยู่คำว่าตี
กินจนซี้นติดหัว
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดก็บ่สุก
มันก็อยากโพด ดาดพ่อเฒ่า ซี้นงัวนี่ ซี้นควายน้อยนี่มีแต่ดาดอย่างเดียว
อบเอานะเฮ้ย
เออ อบกะแซ่บ ใส่เครื่องเคียงหลายๆ บ่ให้มันคาว
ดำหัวสิไคมึงยังอยู่
เอา 100 ที่ขาว
ว่าก็ขึ้นมาเมื่อวานนี่
ไปเฮ้ย เอาแล้วเมือ
เมืออบเอาละกูน่ะ
อบเอาดาดเอา
อบใส่มะขาม
เอาแล้ว โอกาสว่าจะเข้าที่อยู่
เจ้าก็กินอิ่มแล้วแต่ว่า
โอ้ย เมือก็กินกับหมูต่ออีก
โอ้ย
โอ้ย หูมันสุกเด้ เข้าใจ
หูอีกแล้ว
หูอีกแล้ว
เอามา มา หูมันค่อยว่าเอาซื่อ
จักอยู่ในไสได้หูมันน่ะ
สุกไว้หูแล้ว มากิน
จักอยู่ไสหูมันน่ะ โอ้ย ซอยก็บ่ซอย
ซอยแล้ว เราผักแล้วล่ะ
ผักสิขาดก็บ่ขาดเนาะ
ตอนไปตอนมันเลยนะ
บ่ได้เมือดอก มื้อนี้มากินหูกินหางอยู่นี่แหละ
เอาไป
เป็นอะไร
สุกมาก็
ยังอาจจะตรวจอยู่เนาะ ว่าจะไพ่หรือไม่
มันก็อยากโพดอยากหยังอยู่
กลับเลยบ่
เออ
หิว
ไพ่ไว้ขนาดเนาะ
หิวแฮง
โอ้
หิวบ่ได้หิวเลยพี่น้อง
ไปเมือก่อนเฮา ขอบใจหลายๆ ขอบมุกขอบห่อ ไปเฮ้ยเมือ หนาวแฮง ไผ โอ้ย
ตีเอา
เขามาตีเอาซี้นเอาไข่บ่ โอ้ ก็เรียกว่าทงเหี่ยเลยซะดอก ตกใจเบิด ไปเมือเฮ้ย ไป ส่ำนี้เด้อพี่น้องคลิปนี้